สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับหมอท็อปนะครับมาพบกับเรื่องหัวข้อนะครับที่หมอจะให้ความรู้ทุกๆการ LIVE เลยนะฮะวันนี้หมอมาในหัวข้อเรื่องของใครบ้างนะครับที่ควรจะดูดไขมันเติมนมนะครับ3สิ่งที่ต้องมีเลยนะฮะรวมถึงเรามาดูเรื่องของเคสรีวิวกันด้วยนะฮะโบนัสเรื่องของเคสรีวิวจากเคสจริงเลยนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนะหลังเติมนมเสร็จจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยที่ถ้าคนหลายคนนะอยากจะเติมนมด้วยไขมันสิ่งแรกที่ต้องมีก่อนเลยก็คือเรื่องของต้องมีไขมันให้หมอด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะบอกเอ้ยนี่เป็นเรื่องที่แบบว่าปกติมากเลยค่ะหนูมีไขมันให้หมอเต็มเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็จริงนะถ้าเกิดว่ามีไขมันเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยคุณสามารถเติมนมด้วยไขมันได้นะครับแต่บางคนเนี่ยคืออยากจะเติมนมด้วยไขมันนะครับแต่ว่าไม่มีไขมันเลยตามตัวเนี่ยให้หมอเค้นแล้วก็ไม่มีไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียใจด้วยนะฮะถ้าไม่มีไขมันแบบว่าสะสมตามผิวหนังเลยนะครับค่อนข้างลีนอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะที่จะเติมไขมันด้วยหน้าอกด้วยนมนะครับผมก็เติมนมด้วยไขมัน <laughs> หมอพูดผิดขอโทษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออย่างแรกที่ต้องมีคือจะต้องมีไขมันก่อนนะครับก็คืออยากจะให้คุณหมอเนี่ย ตรวจก่อนนะครับว่ามีไขมันสะสมอยู่ตรงไหนบ้างโดยส่วนใหญ่เนี่ยสามารถดูดได้แทบทุกจุดเลยในร่างกายไม่ว่าจะเป็นท้องเอวนะฮะหรือว่าจะเป็นต้นขาเนาะเป็นแขนอย่างนี้ก็สามารถดูดมาเติมได้หมดเลยนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยว่าจะดูดได้มากขนาดไหนนะครับทำให้สามารถถ้ามีดูดได้เยอะเนี่ยก็จะมีโอกาสเติมไขมันหน้าอกได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดไขมันน้อยก็อาจจะเติมพอประมาณนะครับผมซึ่งนี่คืออย่างแรกที่ต้องมีเลยคือต้องมีไขมันให้หมอนะครับอย่างที่สองคือจะต้องมีหน้าอกที่ไม่หย่อนมากนะครับอันนี้เป็นรูปจากตัวเพจเอมาร่าของเรานะครับก็คือตัวปกติตามปกติเนี่ยระดับตัวหน้าอกนะครับจะต้องมีนี่คือระดับปกติที่ไม่หย่อนจนเกินไปเนาะคือฐานหน้าอกนะครับกับจุดหน้าอกเนี่ยไม่ได้ต่ำลงมาเยอะกว่าเส้นประมาณนี้เนาะนะครับเราเทียบจากตัวบริเวณตรงฐานหน้าอกนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจุกหน้าอกนะครับหรือว่า จุกหัวนมนะครับลงมาประมาณ เลยขึงเลยเส้นนี้ลงมาเนี่ยเริ่มมีความหย่อนแล้วนะครับแล้วถ้ามันต่ำลงมาอีกนะครับต่ำลงมากว่าฐานหน้าอกอีกนะครับคือหัวนมเนี่ยต่ำลงมากว่าฐานหน้าอกอีกแบบนี้ถือว่าหย่อนมากๆเลยนะครับการที่ถ้าเกิดสมมุติคนไข้เนี่ยมีหน้าอกที่หย่อนแบบนี้เยอะๆเนี่ยครับผมการเติมไขมันอย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์คืออาจจะมีความเปลี่ยนแปลงสวยขึ้นระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับคือสวยกว่าไม่เติมอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้พึงพอใจเต็มที่ความหย่อนอาจจะไม่ได้แก้มากนะครับด้วยการเติมหน้าอกเพียงอย่างเดียวจำเป็นที่จะต้องทำกระชับเพิ่มขึ้นหรือว่าใช้กระบวนการทางศัลยกรรมพลาสติกมาช่วยด้วยนะครับอันนี้ก็คืออย่างที่สองที่ต้องมีคือจะต้องมีหน้าอกที่ไม่หย่อนจนเกินไปนะครับและอย่างสุดท้ายก็คือ จะต้องมีความต้องการที่ตรงกันคือจะต้องมีความต้องการที่จะให้หน้าอกเป็นธรรมชาตินะครับคือต้องการเนินอกสวยขึ้นแต่ไม่ต้องการให้แบบไซส์ตูมมากนะครับผมถ้าต้องการไซส์ตูมมากเนี่ยการเติมหน้าอกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะช่วยเนินอกที่สวยขึ้นนะครับแต่การ up size เนี่ยอาจจะต้องใช้เรื่องของตัวศัลยกรรมพลาสติกมาช่วยด้วยนะครับบางคนใช้เรื่องของศัลยกรรมซิลิโคนมาทำให้หน้าอกเนี่ยโตแล้วนะครับก็ใช้การเติมไขมันมาทำให้เนินอกสวยขึ้นธรรมชาติขึ้นได้สามารถ combine กันได้นะครับเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้อยากจะให้เข้ามาช่วยให้คุณหมอเนี่ยช่วยประเมินช่วยให้คำปรึกษาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเคสจริงกันเลยดีกว่านะฮะก็จากเคสนี้นะครับก็เป็นผู้ป่วยหญิงไทยเนาะอายุ 40 ปีนะฮะหนักประมาณ 48.9 สูง 157 เนาะ BMI ประมาณ 19 เองประมาณไซส์ S ไซส์ M เลยนะครับแต่ว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องปัญหาหน้าอกหย่อนเนาะจากตอนที่ให้นมน้องนะครับก็จะเห็นเลยว่าคนนี้นะฮะมีหน้าท้องนิดนึงนะครับแล้วก็มีเอวเป็นก้อนๆเนาะทั้งสองข้างเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวหน้าอกนะครับที่มันมีความเนินหายไปนะครับมีเนินหน้าอกที่หายไปแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเคสที่เหมาะเลยนะครับในการดูดไขมันส่วนเกินนะฮะท้องเอวมาเติมบริเวณหน้าอกที่เรากังวลนะครับอย่าลืมนะ3อย่างคือมีไขมันคราวนี้มีไขมันแล้วนะฮะหน้าอกไม่หย่อนจนเกินไปเห็นนะฐานหน้าอกเนาะจุดนมอยู่จุดหน้าอกนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับไม่ได้ต่ำกว่าฐานหน้าอกนะครับเหมาะนะครับไม่ได้หย่อนจนเกินไปและอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวความเป็นธรรมชาติความต้องการที่จะให้หน้าอกเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากคือให้เนินอกสวยขึ้นมีเพิ่มคับนิดหนึ่งนะฮะไม่ได้เพิ่มตูมจนเกินไปนะครับแล้วที่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้ศัลยกรรมแบบน่ากลัวน่ากลัวด้วยนะครับผมจริงศัลยกรรมพลาสติกเนี่ยถ้าทำด้วยคุณหมอที่ถูกต้องมันไม่น่ากลัวนะฮะแต่ว่าเรื่องของการเติมไขมันเนี่ยแผลมันก็จะเล็กกว่าเนาะเอาเรามาดูเคสจริงกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือรูป before นะครับ เติมเสร็จเป็นยังไงนะครับ1 2 3นี่คือรูปหลังดูดทันทีนะครับผมก็จะเห็นเลยนะฮะว่าเอวเป็นเอวเลยนะครับคลอดลงมาแบบนี้เลยทั้งสองข้างนะแล้วก็หน้าท้องเนี่ยแบนราบขึ้นนะครับจะสังเกตเห็นเลยว่าหน้าอกนะฮะมีตัวขนาดเนินหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นมากเลยเป็นร่องเลยในขณะที่ในรูปเนี่ยแทบไม่เห็นเลยเนาะเนินหน้าอกแทบมองไม่เห็นเลยนะครับแล้วหมอให้ดูรูปเปรียบเทียบกันเลยชัดๆเลยดีกว่านะฮะตรงหน้าอกนะนี่คือรูป เติมเสร็จนะครับข้างขวาคือเติมเสร็จแล้วนะครับและข้างซ้ายคือยังไม่ได้เติมจะเห็นเลยว่านี่คือท่านอนนัดสดๆณห้องผ่าตัดเลยนะฮะก็จะเห็นว่าตรงบริเวณตรงเนินอกตรงนี้นะครับมีขนาดเล็กกว่าข้างที่เติมไปเสร็จแล้วเยอะเลยนะครับอันนี้ก็คือรูปหลังเติมเสร็จทันทีนะครับผมอันนี้ข้างบนหลังเติมเสร็จทันทีนะ โอเคครับประมาณนี้นะ ก็ โอเคครับก็วันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะสำหรับความรู้ดีๆนะครับแล้วก็เคสรีวิวที่หมอจะมาเล่าให้ฟังทุกเคสเลยนะครับเป็นเคสจริงที่หมอทำด้วยตัวเองเลยนะครับผมก็ใครนะครับที่สนใจสามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะครับผมที่ Amara Clinic ของเรานะฮะมีน้องเซลล์น่ารักน่ารักคอยดูแลอยู่แล้วนะครับผมก็อย่าสวยอย่าหุ่นดีที่ Amara Clinic นะครับวันนี้หมอท็อปลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในเคสหน้านะครับผมสวัสดีครับ